可怜的夏季，渴望梦里，我终于遇见你，才明白爱如此不可思议。
ทุกคนเพลงนี้น่ารักมาก เดี๋ยวจะแปลให้ฟัง ประมาณว่าในฤดูร้อนแห่งความรักที่เร่าร้อน ในที่สุดผมก็ได้พบกับคุณในสายลมยามเย็น เพื่อทำความเข้าใจว่าความรักนั้นเป็นอย่างไร แสงตะวันสีส้มแดงสาดส่องเข้าตาของคุณอย่างอ่อนโยน ลมมรสุมที่ชายฝั่งทำให้หัวใจเต้นแรง ความรักรอหยาดฝนเย็นฉ่ำเช็ดฟ้าให้สะอาด ฝ่าสายรุ้ง คอยตะวันลับฟ้า นอนแผ่ในอุ้งมือของคุณ เรื่องราวโรแมนติกที่ทำให้ใจผมแทบละลาย เพียงแค่มองเห็นคุณ ตอนนี้เป็นจุดเริ่มต้นของฤดูร้อนแห่งความรักอันเร่าร้อน ในสายลมยามเย็น ในที่สุดผมก็ได้พบคุณก่อนจะเข้าใจคำว่าความรักนั้นน่าเหลือเชื่อเพียงใด ฤดูร้อนที่แสนโรแมนติก หัวใจของผมกำลังรอให้คุณไปสำรวจ ตราบใดที่คุณอ้าแขนออก ผมก็จะวิ่งไปหาคุณ ที่ทะเลสีคราม ให้ตายเถอะหวานมาก ชื่อเพลงHot Love in Summer ฤดูร้อนแห่งรักร้อนแรงอยู่ในสายลมเย็น ในที่สุดผมก็ได้พบคุณ และผมก็ได้รู้ว่าความรักช่างเหลือเชื่อเหลือเกิน <laughs> ไม่รู้ว่าอันนี้คือชื่อเพลงหรือเปล่านะ แต่ว่าแบบมันยาวมากอะมันยาวมากขนาดนี้จริงๆอะตามเนี้ยพิงอ่านภาษาจีนไม่ออกหรอกแต่ว่าพิงแปลออกมาได้ประมาณนี้ <laughs> ตายแล้ว ทำให้นึกถึงเพลงที่พี่จ้านร้องเลยอะ Summer Breeze น่ะ ที่ร้องว่ายังจำวันนั้น วันในฤดูร้อนที่มีสายลมพัดผ่านอะเฮ้ย อีป๋อมาประเทศไทยเราคิดถึงพี่ใช่ไหม พูดมาเลย ส่วนนาฬิกาที่เขาแซวกันน่ะ จริงๆก็ใส่ Apple Watch ก็ได้เนาะ น่าจะเข้ากับชุดมากกว่านะ แต่ก็เลือกใส่ของ Chanel รุ่นนี้ คิดถึงพี่จ้านใช่ปะล่ะ